รู้หรือไม่ AI ของ META ถูกร่วมพัฒนาโดยคู่แข่งของ IBM ทุกวันนี้นะครับ Generative AI เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเรากันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT DeepSeek หรือ Gemini ในฝั่งของ META ก็เช่นกันครับ ได้พัฒนา Llama AI มาเป็นผู้เล่นและร่วมแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดในสงคราม AI ในครั้งนี้ด้วย ซึ่ง Llama AI นั้นก็ได้พัฒนาผ่าน AI Infrastructure ของค่าย Oracle โดย Oracle มีประสบการณ์ในการพัฒนาจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่มาแล้วด้วย โดย Oracle นะครับคือบริษัทที่พัฒนาระบบ ERP หรือที่เรียกว่า Enterprise Resource Planning ซึ่งเป็นระบบการจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลการผลิต หรือแม้กระทั่งข้อมูลบุคลากร ในอดีตนะครับคู่แข่งของ Oracle ก็คือ IBM แต่ IBM นั้นเป็นระบบการจัดการฐานข้อมูลที่ใช้ได้กับเพียงระบบปฏิบัติการของตัวเองเท่านั้นทำให้ Oracle สามารถแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดในอเมริกากับ IBM ได้ โดยในปัจจุบันนะครับ Oracle นั้นก็มีส่วนแบ่งการตลาดมากถึง 18%เป็นรองเพียง SAP เท่านั้น และในตอนนี้ทั้ง META และ Oracle ก็เป็นส่วนหนึ่งของกองทุน MEGA10 AI โดยกองทุนนี้นะครับก็ได้เลือกบริษัท AI ยักษ์ใหญ่ของโลก 10 บริษัท มารวมไว้ในกองทุนแล้ว หากใครสนใจนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม แต่โปรดอ่าน filing ก่อนการลงทุนทุกครั้งครับ